ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบายถึง หน้าจอใบเสร็จรับเงินนะครับ กระบวนการการออกใบเสร็จรับเงินนะฮะเราจะล้อมาจากเอกสารใบวางบิลนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงระบบรับชำระเลือกที่ใบวางบิลนะครับก็จะเป็นการออกใบวางบิลพอวางบิลเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ดึงมาออกใบเสร็จรับเงินที่ตรงนี้ได้นะฮะ โอเค ในกระบวนการของการออกใบเสร็จรับเงินนะครับมันจะมีที่มาก็อย่างที่แจ้งไปก็คือว่าดึงมาจากใบวางบิล ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดกระบวนการไม่มีการวางบิลก่อนก็ออกใบเสร็จรับเงินตัวนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเคเราลองมาดูวิธีการบันทึกใบเสร็จรับเงินนะครับ ผมจะทำการเลือกลูกค้าขึ้นมาก่อนนะฮะอาทิเช่นลูกค้าคนนี้นะครับ โอเคก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะฮะว่าจะเป็น ชื่อ ที่อยู่นะครับ สาขาแผนกต่างๆนะครับวันที่ครบกำหนดนะครับตรงนี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลรายละเอียดนะฮะเราก็จะดึงมาจากใบวางบิลนะครับเลขที่เท่าไหร่ของลูกค้าคนนี้นะฮะ เราก็ทำการเลือกวางบิลปุ๊บข้อมูลก็จะทำการดึงข้อมูลมาให้นะครับว่าใบวางบิลตัวนี้อ้างอิงจากเอกสาร เลขที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ผมก็ทำการเลือกเอกสารตัวนี้ขึ้นมานะครับ ติ๊กเลือกรายการนะฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะใส่หมายเหตุต่างๆเข้าไปนะครับตรงนี้ก็เป็นหมายเหตุนะฮะ ท้ายบิล นะครับโอเค พอเราดูโอเคสมมุติรายการนี้เนี่ยเราจะไม่เอาทำยังไงเราก็มากดถังขยะตรงนี้นะครับระบบก็ confirm ว่าต้องการลบข้อมูลนี้ไหมถ้าลบก็กดใช่ถ้าไม่ลบก็กดไม่ต้องก็กดไม่ใช่นะครับ โอเคแล้วเราก็ทำการบันทึกรายการเข้าไปนะฮะ ตรงส่วนนี้นะครับระบบก็จะทำการบันทึกตัวใบเสร็จรับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะฮะโอเคเราก็อาจจะมาพิมพ์นะครับพิมพ์ตัวเอกสารใบเสร็จรับเงินได้นะครับโดยการกดที่พิมพ์เอกสารนะครับ แล้วก็กดพิมพ์ต้นฉบับขึ้นมานะฮะ โอเคตัวระบบนะครับก็ทำการ generate ตัวใบเสร็จรับเงินขึ้นมาให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็ทำการ generate ตัวใบเสร็จรับเงินขึ้นมาให้ตามนี้นะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดไปแบบฟอร์มใบเสร็จตัวนี้นะครับแล้วก็มาทำการแก้ไขได้นะจากตัวโปรแกรมแก้ไขแบบฟอร์มนะครับ ตัวโปรแกรมแก้ไขแบบฟอร์มเราสามารถดูจากวิธีวิดีโอสอนวิธีการแก้ไขแบบฟอร์มได้ในวิดีโอนะ โอเคนะครับ จากตรงนี้ เราก็จะพบว่าใบเสร็จรับเงินถูกบันทึกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใบเสร็จรับเงินมีผลกับอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเราดึงใบเสร็จใบนี้ขึ้นมานะฮะลองย้อนกลับมาที่วางบิลนิดหนึ่ง จะพบว่าสถานะวางบิลตัวนี้คือ finish แปลว่าถูกเอาไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้อนกลับมาที่หน้าแรกนะฮะ หน้าแรกตรงนี้นะครับเราไปที่ระบบติดตามการเงินรับจะพบว่าวางบิลลดลงไป1รายการนะฮะมาเพิ่มที่ใบเสร็จรับเงินตรงนี้1รายการ ยังอยู่ที่ใบเสร็จอยู่นั่นหมายถึงว่า เราออกใบเสร็จไปแล้ว แต่เรายังอาจจะ หรือ ได้รับเงินมาแล้วก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้โดยทั่วไปถ้าเกิดธุรกิจเรามีการออกใบเสร็จรับเงินไปก่อนแล้วลูกค้าค่อยจ่ายเงินกลับมานะครับตัวโปรแกรมจะทำการ control ให้เรานะครับว่าตอนนี้มีใบเสร็จรับเงินที่ออกไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยจำนวนเท่าไหร่บ้างจำนวนกี่รายการนะฮะยอดเงินเป็นเงินเท่าไหร่นะครับถูกตัดจากวางบิลวางบิลก็จะลดลงนะฮะ โอเคส่วนที่ ถัดจากนั้นนะครับในใบเสร็จรับเงินนะฮะเราสามารถที่จะ ดึงข้อมูลนะครับจากใบเสร็จตัวนี้อ้างอิงจากใบวางบิลได้ จากที่อธิบายไปนะฮะคราวนี้เรามาดูในเคสถัดมานะครับ โอเคผมเลือกลูกค้าอีกรายหนึ่งขึ้นมานะครับเลือกลูกค้าอีกรายหนึ่งขึ้นมานะฮะ เป็นใบนี้นะครับโอเคกดเพิ่มข้อมูลนะครับ เลือกใบวางบิลอีกใบหนึ่ง อันนี้นะครับจะพบว่าใบวางบิลตัวนี้อ้างอิงมาจากใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีนะครับเราก็สามารถที่จะดึงรายการตัวนี้มาได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเคหรือนะครับเรา เอาลูกนี้รายเดิมนะครับกดเพิ่มข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกใบเสร็จรับเงินตัวนี้ขึ้นมาอีก ก็จะสามารถดึงจากใบกำกับภาษีมาได้นะครับเพราะฉะนั้น ที่จะสื่อคือไม่ว่าเอกสารใบวางบิล ใบ นี้จะดึงจากเอกสารต้นขั้วใดก็ตามเอกสารต้นขั้วตัวนั้นสามารถล้อมาที่ออกไปที่ใบเสร็จรับเงินได้ทั้งหมดทุกรายการนะครับ อันนี้ผมดึงจากอันนี้อันหนึ่งแล้วกันนะฮะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกรายการขึ้นมาปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการบันทึกตัวใบเสร็จรับเงินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้